นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีใน 8 ชั่วโมงแรกหลังคุณเริ่มกินโปรไบโอติก ใน 30 นาทีแรก ผงพรีไบโอติกจะเริ่มละลาย เป็นอาหารชั้นดีให้จุลินทรีย์เตรียมพร้อมเติบโตในลำไส้ อีก 30 นาทีต่อมา แคปซูลสปอร์บาซิลัสโคกูเลนส์ที่ทนต่อกรดในกระเพาะ จะเดินทางไปถึงลำไส้เล็กก่อนใคร แล้วเริ่มสร้างสภาพแวดล้อมให้โปรไบโอติกตัวดีอยู่ได้ยาวๆ เข้าสู่ชั่วโมงที่ 3 จุลินทรีย์ดีเริ่มแย่งพื้นที่กับจุลินทรีย์ที่ก่อกลิ่น พร้อมสร้างกรดแลคติกอ่อนๆ เส้นใยอาหารจากผักโขมจะช่วยพาน้ำกวาดล้างเศษอาหารออก อาจรู้สึกปวดบ้างเล็กน้อย เป็นสัญญาณว่าลำไส้เริ่มบีบตัวสม่ำเสมอ นี่คือสัญญาณแรกของการเคลียร์ของเสียอย่างคล่องตัว จนถึงชั่วโมงที่ 8 ค่ะ ค่า pH ช่องคลอดเริ่มอ่อนเป็นกรดอ่อน ลดการเจริญของแบคทีเรียที่ก่อกลิ่น นี่คือการปูพื้นฐานให้เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อทานโปรไบโอติกนี้อย่างต่อเนื่อง เริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน อย่ารอให้ปัญหาลำไส้กลิ่นกวนใจกลับมา เริ่มวันนี้เลย